นี่คือบอลเด็กม สาม ที่รักฟุตบอลมากกว่าหนังสือชัยชนะในสนามทำให้หัวใจเขาเต้นแรง แต่เรื่องเรียนเขาไม่เคยใส่ใจเลย เย็นวันหนึ่ง ขณะเดินกลับบ้าน โทรศัพท์เก่าลึกลับตกใส่หัวเขา โอ้ย เจ็บชะมัด บอลค่อยๆโน้มตัวลงก้มเก็บโทรศัพท์เครื่องนั้น จู่ๆหน้าจอก็เปิดขึ้น พร้อมกับแสดงคำตอบข้อสอบจากอนาคต บอลสงสัยเล็กน้อย แต่เพราะเขาไม่ตั้งใจเรียนนี้ จึงไม่มีอะไรจะเสีย วันต่อมาเขาแอบนำมือถือนั้นเข้าห้องสอบ และเป็นไปตามคาด เขาสอบได้คะแนนเต็ม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชัยชนะที่ไม่ได้มาจากเขาเอง ทุกอย่างเริ่มง่ายขึ้น การบ้านรายงานคะแนนสอบ บอลได้กิตติบัตร ครอบครัวภูมิใจคนรอบข้างต่างยกย่องเขา สุดยอดเลยบอลเธอคืออัจฉริยะที่แท้จริง ท่ามกลางความชื่นชมมากมาย บอลกลับรู้สึกว่างเปล่า เพราะในใจลึกๆเขารู้ว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะของตัวเอง วันสอบใหญ่ โทรศัพท์กลับลับสนิท ไม่มีคำตอบช่วยเหลืออีกต่อไป ท่ามกลางแรงกดดัน บอลเลือกหยิบปากกา และเผชิญหน้าด้วยตัวเองครั้งแรก วันคะแนนออกทุกคนตั้งตื่นเต้นกับคะแนนของบอล วันนี้ยังไงบอลก็คงเป็นที่หนึ่งอีกแน่นอน ใช่ใช่เขาเก่งจริง ทุกคนกลับต้องผิดหวังเมื่อเห็นว่า คะแนนของบอลนั้นได้แค่ครึ่งเดียว เพื่อนเพื่อนต่างส่ายหัว บางคนขำบางคนเยาะเย้ยบอลคิดว่าจะเก่งจริงๆหวะที่ผ่านมาเขาแค่ฟลุก แต่คำเยาะเย้ยเหล่านั้นกลับไม่ทำให้หมดเศร้าใจเลย เพราะเขาภูมิใจที่ในที่สุดเขาสามารถสอบผ่านได้ด้วยตัวเอง เขาเข้าใจแล้วว่าชัยชนะที่มาจากการโกงไม่มีวันมีค่า แต่ชัยชนะที่สร้างด้วยสองมือและหัวใจจะอยู่กับเราไปตลอดกาล